ดอกกระแดกันว่าก็ได้ คันแม่นมันท่วมมันท่วมได้ดอกเด้จ้าพี่น้องฝนแหม ตกคักตกแน่เว้ย หยุดแล้วเสียงฝนหยุดแล้ว หยุดแล้วก็ตกมาใหม่ หยุดก็แต่ไปเอาบุญมื้อ วันพระเที่ยเดียวจัดอาหารหวานข้าวไปวัดเที่ยเดียวได้จ้ะพี่น้อง ไปทางบ้านคือสิตกเอ้ยคือสิพากันทั้งคืนเลยมั้งฝนน่ะ ตอนรับบุญก็สากแท้ๆเลยฝน <laughs> กำลังใจตลอด บ่ท้อบ่ถอยดอกก็ไล่คือเก่า เปิดค่าการมองเห็นพระห้าเพิ่นดีตนเพิ่นดันคลิปดันหยังเฮาให้ ลงคลิปซุมื้อยอดก็ล้นยอดก็น้อยลงซุมื้อยอดนิดเดียว แต่ว่าก็มันลง เอาโพสต์เจ้าของไปลงกลุ่มสองโพสต์ที่ไหนบุ จริงหยังก็สิว่าผิดกฎผิดเกณฑ์อีหยังอีกเนาะ โพดโพมื้อนี้แหม ออกไปไสบ่ได้เลยแม่จ้าฝนตกหนักเลย สวัสดีจ้าหันไม่ต้องให้แสงหนักขนาดนั้น คุยกันบ้านฝนตกจ้ะพี่น้อง มื้อนี้บ่ได้เฮ็ดหยังเลยสู่สายตาชาวโลกว่ามื้อหนึ่ง เฮาได้เพิ่มไอ้ไลฟ์สดนี่คือว่าเพิ่นบอกว่าเพิ่มนาที การก็ไลฟ์สดมื้อนี้ก็ไลฟ์บ่ใครมีคนเข้ามาเบิ่งปานใดเดี๋ยวก็ยายการก็ลงอีกแล้วล่ะค่ะบ่ได้อยู่โดนปานใดดอกเพราะว่ามือใหม่เนาะบ่ฮู้ว่าสวัสดีมื้อฝนตกแล้วจ้าพี่น้องสุผู้สุคนบ้านมื้อเจ้าฝนตกบ่มื้อนี้ บรรยากาศฝนตกหนักจักเสียหยังมาเว้ากันจ้า <laughs> มาเนาะนั่น ฝนตกคักตกแน่ก็แต่ไปเอาบุญมื้อ วันพระเที่ยเดียวจัดอาหารหวานข้าวไปวัดเที่ยเดียวได้จ้ะพี่น้อง ไปทางบ้านคือสิตกเอ้ยคือสิพากันก็ไลฟ์สดมื้อนี้ก็ไลฟ์บ่ใครมีคนเข้ามาเบิ่งปานใดเดี๋ยวก็ยายการก็ลงอีกแล้วล่ะค่ะบ่ได้อยู่โดนปานใดดอกเพราะว่ามือใหม่เนาะบ่ฮู้ว่าเมื่อวานเซลล์สั้นหมดอายุจนจังค่อยได้นอนจังค่อยได้วาง อู้เซลล์สั้นยายการหมดอายุดูแฮงดีจักสิมีผลกระทบบ่น้อเนาะเอ้ยบ่ฮู้ว่ายามใดสิได้สิผ่านดอก โอ้อนาคตเมื่อว่ามันข้างหน้าดอกจ้าว่ามันสิเป็นจั่งใด เล่น ทักทายกันแน่ผู้ใดเข้ามาเนาะ ไปนำเพิ่นเพิ่นพาเล่นก็เล่นไปเพิ่นพาเฮ็ดก็เฮ็ดไปนำเพิ่น เบิ่งแหน่ฝนตกแฮงมาอีกแล้ว จาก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 อยู่พุ่น มีแนวเว้าสู่พี่สู่น้องฟังดอกเพราะว่าเฮาบ่ทันได้ผ่านแม่มือใหม่แม่ขอคำชี้แนะจากผู้เพิ่นผ่านแล้วเด้อจ้าเด้อในการมือใหม่ ไปนำเพิ่นเพิ่นพาเล่นก็เล่นไปเพิ่นพาเฮ็ดก็เฮ็ดไปนำเพิ่น เบิ่งแหน่ฝนตกแฮงมาอีกแล้ว จาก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 อยู่พุ่น เมื่อวานเซลสั่นหมดอายุจนจังค่อยได้นอนจังค่อยได้วาง อู้เซลสั่นในการหมดอายุดูแฮงดีจักสิมีผลกระทบบ่น้อเนาะสู่สายตาชาวโลกว่ามื้อนึง เฮาได้เพิ่มไอ้ไลฟ์สดนี่คือว่าเพิ่นบอกว่าเพิ่มนาที คุยกันวันฝนตก คือแสงหลายแท้ บ่มีหยังเลยนอนฟังแต่เสียงฝนตกมื้อนี้แต่หังนอนบ่หลับดอกคือนอนพี่นอนน้องลุกขึ้นมาเว้ากับพี่กับน้องอีกคือเก่านั่นล่ะจ้ะ มาเนาะนั่น ฝนตกคักตกแม่กำลังใจตลอด บ่ท้อบ่ถอยดอกก็ไล่คือเก่า เปิดค่าการมองเห็นไปหาเพิ่นที่ตนเพิ่นดันคลิปดันหยังเฮาให้ โอ้ดอกว่าสิผ่านมื้อใดก็เฮ็ดไปนำเพิ่น ย่างนำก้นเพิ่นจ้า บ่มีหยังก็แค่นี้เด้อจ้ะพี่น้องบ่มีผู้ใดเข้ามาก็ เตรียมข้าวสากรุ่นเลยล่ะ ยามกัน นี่อยู่บ้านในการฝนตกหนักอีดี ฝนตกแฮงคักอีหลีพุ่น เดี๋ยวหยุดเดี๋ยวตกเดี๋ยวตกเดี๋ยวหยุด กับข้าวกับน้ำก็กินไข่เอาเนาะค่ะเนาะกินไข่กินแจ่วปลาร้าอยู่ในตู้เย็นมีอยู่ดอก บ่ยากดอกแต่ว่ามีข้าวเนาะจ้ะเนาะ เอาโพดเจ้าของไปลงกลุ่มสองโพดที่ไหนบุ จังหยังก็สิว่าผิดกฎผิดเกณฑ์อีหยังอีกเนาะกำลังใจตลอด บ่ท้อบ่ถอยดอกก็ไล่คือเก่า เปิดค่าการมองเห็นไปหาเพิ่นที่ตนเพิ่นดันคลิปดันหยังเฮาให้ โพดโพมื้อนี้แหม ออกไปไสบ่ได้เลยแม่จ้าฝนตกหนักเลย บ่มีหยังเลยนอนฟังแต่เสียงฝนตกมื้อนี้แต่หังนอนบ่หลับดอกคือนอนพี่นอนน้องลุกขึ้นมาเว้ากับพี่กับน้องอีกคือเก่านั่นล่ะจ้ะ ได้ยินแต่เสียงฝนตกเด้อ <laughs> สวัสดีจ้า มีแนวเว้าสู่พี่สู่น้องฟังดอกเพราะว่าเฮาบ่ทันได้ผ่านแม่มือใหม่แม่ขอคำชี้แนะจากผู้เพิ่นผ่านแล้วเด้อจ้าเด้อในการมือใหม่ คุยกันวันฝนตก คือแสงหลายแท้ เอ้ยฝนตก อยู่นี่ ทางบ้านพี่บ้านน้องคือสิเตรียมข้าวสากกันเนาะจ้า ทางพี่บ่ได้เฮ็ดหยังตกเดี๋ยวตกเดี๋ยวหยุดเดี๋ยวหยุดเดี๋ยวตกจ้ะตกตลอดเลย สงสัยคืนนี้การก็ไลฟ์สดมื้อนี้ก็ไลฟ์บ่ใครมีคนเข้ามาเบิ่งปานใดเดี๋ยวก็ยายการก็ลงอีกแล้วล่ะค่ะบ่ได้อยู่โดนปานใดดอกเพราะว่ามือใหม่เนาะบ่ฮู้ว่ายายการก็ลงแล้วลงจากไลฟ์แล้วจ้ะพี่น้องบอกกันแค่นี้นะจ้ะพี่น้องมื้อนี้สวัสดีจ้ะ เอาหยังมาเว้าสู่กันฟัง ในการก็ลง จากไลฟ์สดแป๊บนึงซั่นล่ะบ่อยู่โดนดอกจ้ะเพราะว่ามันบ่เอ้ยฝนตก อยู่นี่ ทางบ้านพี่บ้านน้องคือสิเตรียมข้าวสากกันเนาะจ้า ทางพี่บ่ได้เฮ็ดหยังมีแนวเว้าสู่พี่สู่น้องฟังดอกเพราะว่าเฮาบ่ทันได้ผ่านแม่มือใหม่แม่ขอคำชี้แนะจากผู้เพิ่นผ่านแล้วเด้อจ้าเด้อในการมือใหม่ หัน บ่ต้องให้แสงหนักขนาดนั้น คุยกันวันฝนตกจ้ะพี่น้อง มื้อนี้บ่ได้เฮ็ดหยังเลยกำลังใจตลอดบ่ท้อบ่ถอยดอกก็ไล่คือเก่า เปิดค่าการมองเห็นไปหาเพิ่นที่ตูนเพิ่นดันคลิปดันหยังเฮาให้ ออกข้างนอกบ่ได้เลยนั่งอยู่แต่บ้านนั่งเฝ้าโทรศัพท์ นั่งเฝ้าโทรศัพท์จอย เดี๋ยวเบิ่งแต่หน้าเจ้าของอยู่นี่แหละพี่น้องเอ๋ย กระดอกกระแดกันว่าก็ได้ทำไมมันท่วมมันท่วมได้ดอกเด้จ้าพี่น้องฝนแหม ตกคักตกแน่เว้ย ใน AI เพิ่นสิดันไปคนเบิ่งหลายๆสิที่ตูนเฮาเนาะ สิให้เฮาผ่านกฎผ่านเกณฑ์ก็เฮ็ดไป เล่นไปนำเพิ่นซั่นล่ะพี่น้องเอ้ยยายการก็ลงแล้วลงจากไลฟ์แล้วจ้ะพี่น้องบอกกันแค่นี้นะจ้ะพี่น้องมื้อนี้สวัสดีจ้า ยายการก็บอกกับยายการผู้เดียวคือเก่านั่นล่ะจ้า คุยคนเดียวจ้อยจ้อยเหมือนเดิม เป็น บุญ ทำบุญในบรรพบุรุษ มื้อนี้ก็เป็นไห้อีหลีดิบ่รู้ว่ามันสิตกหยัง ทักทายกันแน่ผู้ใดเข้ามาน้อ กระดอกกระแดกันว่าก็ได้ทำไมมันท่วมมันท่วมได้ดอกเด้จ้าพี่น้องฝนแหม ตกคักตกแน่เว้ย ยากง่ายก็ไปหามาลง จักยามใดอั่นพญามาคนสิได้ตูน จักยามมีแนวเว้าสู่พี่สู่น้องฟังดอกเพราะว่าเฮาบ่ทันได้ผ่านแม่มือใหม่แม่ขอคำชี้แนะจากผู้เพิ่นผ่านแล้วเด้อจ้าเด้อในการมือใหม่ ลงคลิปซุมื้อยอดก็ล้นยอดก็น้อยลงซุมื้อยอดนิดเดียว แต่ว่าก็มันลง ทักทายกันแน่ผู้ใดเข้ามาเนาะ ฮู้ดอกว่าสิผ่านมื้อใดก็เฮ็ดไปนำเพิ่น ย่างนำก้นเพิ่นจ้า บ่มีหยังก็แค่นี้เด้อจ้ะพี่น้องบ่มีผู้ใดเข้ามาก็ แต่ละคราวเดี๋ยวก็ตกมาใหม่คือเก่าจ้ะ ฝนก็ได้ การก็ไลฟ์สดมื้อนี้ก็ไลฟ์บ่ใครมีคนเข้ามาเบิ่งปานใดเดี๋ยวก็ยายการก็ลงอีกแล้วล่ะค่ะบ่ได้อยู่โดนปานใดดอกเพราะว่ามือใหม่เนาะบ่ฮู้ว่าสวัสดีมื้อฝนตกแล้วจ้ะพี่น้องสุผู้สุคนบ้านมื้อเจ้าฝนตกบ่มื้อนี้ บรรยากาศฝนตกหนักจักเสียหยังมาเว้ากันจ้า <laughs> มันล่ะ ดูลงอยู่ บ่เคยหยุดจักมื้อโลดบ่เคยลาบ่เคยขาด ลงทุกมื้อเลยจ้ะ คลิปก็ได้ ทักทายกันแน่ผู้ใดเข้ามาเนาะ เอาหยังมาเว้าสู่กันฟัง